ท่านผู้ชมครับ บรรยากาศที่ Hard Rock Cafe ยิ่งใหญ่เวอร์วังอลังการมาก และวันนี้ ผมพูดตรงๆว่ามี VIP เซอร์ไพรส์มาก ซึ่งแบบเป็น big boss เป็นคนที่ผมคุ้นเคยมาอย่างมาก และหลายคนมีรู้สึกว่า เอ๊ะ พี่คนนี้เขาอยู่วงการร็อกด้วยเหรอเขาเป็นนักร้องร็อกด้วยเหรอ เดี๋ยวมาเจอเขาดีกว่าครับ พี่นกบริพัตรสวัสดีครับพี่นกครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เล็ก
โอ้ โอ้โหพี่นก
ไม่ได้เจอเล็กตั้งประมาณสัก30 กว่าปี
โอ้โหพี่ดูเหมือนผมแก่เลย
เอ้ายังไม่แก่เหรอ
<laughs> ยังพี่ยัง strong อยู่ Rock Never Die ครับพี่
อ๋อ Rock Never Die
ครับพี่
Rock Never Die แต่คนร้องส่วนใหญ่ตายแล้วนะครับ
<laughs> พี่เอ็ดเวิร์ด พี่เอ็ดเวิร์ด
เอ็ดเวิร์ดพี่ทุย
ครับผม
พี่ทุยลาเราไปแล้วไปตั้งวงอยู่ที่นู่นนะฮะ
ครับ ครับ
ก็มีหลายคนเริ่มต้นอยู่ที่นู่น
ผมถามพี่นิดนึงว่า Hard Rock Cafe แล้วก็งาน หารายได้ช่วยกับ ผมเรียกอาแหลมแล้วกัน พี่นก งานนี้เริ่มต้นยังไงครับ
คือต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราพี่แหลมไม่สบายมาประมาณ8 เดือนนะประมาณ8
ครับ
เดือนไม่สบายมาแล้วก็กำลังฟื้นตัวอยู่ในระหว่างเนี้ยมันก็รู้อยู่ว่าเราก็ ใช้เงินในการรักษาไปเยอะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็มารวมใจกันคิดว่าเราอยากจะทำกองทุนเพื่อที่จะเป็นทุนฟื้นฟูพี่แหลมบริสันเพื่อเป็นการแสดงให้เห็นว่าเราอะรักพี่แหลมและพวกเราก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาเป็นลูกๆหลานๆของพี่แหลมโดยเฉพาะยิ่งนักดนตรีเมืองพัทยานะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านนายกเมืองพัทยารวมทั้งนายกสมาคมดนตรีเมืองพัทยาได้รวบกับนักดนตรีรุ่นครูบาอาจารย์พวกเราตั้งแต่พี่โอโอลานพี่กิติกีตาร์ปืนพี่ชออ้นพี่โรเบิร์ตแบนพี่หลังล็อกเคตต้าเป้ไฮล็อกพี่หมูคาอะไรเยอะมากอะรวมตัวกันเข้ามาแล้วก็คิดว่าปกติแล้ววันที่20
ครับพี่ โอ้โห
สิงหาคมของทุกปีผมจะจัดงานวันเกิดพี่แหลม
อ๋อครับพี่
ครับมันเป็นธรรมชาติของเราที่เราจัดอยู่แล้วเพียงแต่2
ครับพี่
ปีก่อนเนี่ยเราไม่ได้จัดเพราะว่าติดโควิด
ครับพี่
นะฮะแต่ว่าปกติผมจัดแบบนี้กันอยู่แล้วแล้วก็ทุกคนก็มารวมตัวกันอย่างนี้เป็นประจำ20
อ๋อ
สิงหามันเป็นเหมือน Rock and Roll Day อ่ะ
อ๋อเป็น
มันเป็นวันที่เรารวมตัวกันอย่างนี้เป็นประจำใช่ไม่รับงานที่ไหนรวมตัวกันอยู่ที่นี่
วันคนพันร็อก พูดถึงเรื่องคนพันร็อกหลายคนเนี่ยอาจจะเห็นพี่นกในวงการพิธีกรดาราแล้วก็รายการเกี่ยวกับเพลงลูกทุ่ง ถามจริงพี่ ผมเองเนี่ยเซอร์ไพรส์มากเห็นพี่โซโล่กีตาร์แบบเพลงร็อก พี่ช่วยเล่าจริงๆตัวตนพี่คืออะไรครับ
เฮ้ยอันนั้นผมรีบทิ้งอันนั้นน่ะ
โอ้โห Steel the Blue เป็นไงพี่ช่วยเล่าให้ผมฟังเพราะหลายคนไม่รู้ว่าพี่นกนี่คือแบบ
คือจริงๆ มันเริ่มจากประมาณสักตอนม.3 อ่ะ
ครับพี่
ตอนม.3 เนี่ย ตอนพี่ม.3 เนี่ยผมไปผมจะต้องเดินผ่านพีโอคอร์ด
ครับพี่
ปากซอยโรงเรียนเข้าไปวันหนึ่งผมได้ยินเสียงกีตาร์เฮ้ย กีตาร์แบบนี้มันเหมือนที่เราดูในทีวีโลกดนตรีนี่หว่าเข้าไปดูเนี่ยพีโอคอร์ด
<laughs> ครับพี่
ไปเจอแหลมบริษัทกำลังซ้อมอยู่
โอ้ครับพี่
ไปขอเขา ผมขอดูได้ไหมครับ เข้ามาเลยเข้ามาเลยดูเสร็จเรียบร้อยแล้วติดกันก็เป็นห้องซ้อมดนตรีซึ่งพี่แป๋งกับวงงานเขาเปิดอยู่
อืม ครับ
แล้วก็เลยแบบไปที่ห้องซ้อมนี่เป็นประจำผมไม่รู้เพิ่งมารู้ตอนหลัง
ครับ
แล้วคนที่เข้าไปดูแล ประกอบเครื่องไปดูแลนั่งดูเหมือนผมอย่างเงี้ย
ครับพี่
คือพี่หมูคาไล
อ๋อเหรอฮะ
ใช่แล้วเขาก็อยู่ในห้องนั้นแต่ผมมาอยู่ข้างนอกผมอยู่ห้องซ้อมข้างนอกนะครับก็เจอพี่โก้อะไรเงี้ยจนกระทั่งแบบเราก็อยากเล่นดนตรีแล้วก็เลยแบบคิดว่าเราอยากเล่นดนตรีก็ฝึกเล่นดนตรีตั้งวงไปเสร็จแล้วมันก็ไม่
อืม
work ไง
อืม
เล่นดนตรีร็อกมันเล่นไม่ได้อะเล่นไม่เป็นอะ
ครับพี่
มันห่วยเล่นไม่ได้เลยผมก็ไปเล่นก็ไปทำวง Unity
อ่า
ก็เป็น backup แล้วก็แล้วพี่ชาติก็เลยตอนหลังก็ ไม่ชอบเล่นโน้ตอ่ะ
ครับพี่
ก็เลยไม่ได้เล่นก็ไปตามวงนู้นวงนี้แต่แล้วก็นั่นคือแรงบันดาลใจ
อืม
ที่ทำให้เราหันมาสนใจแล้วเราก็เลยมาทำเกี่ยวกับธุรกิจที่เป็นการบริษัทดูแลนำเข้าศิลปินเกาหลี ดูแลทำศิลปินถ่ายทอดสด
อืม อ่า
ดาราถ่ายทอดสดเป็นรายการถ่ายทอดสด
ครับพี่ ครับ
นะพวกเจ็ดสีคอนเสิร์ตแล้วก็เป็นแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยต้องบอกว่าณวันที่เราทำเนี่ยสิ่งที่มันจะแน่นมันเต็ม
ครับ อ๋อ
แต่ในส่วนของลูกทุ่งเนี่ยผมมีโอกาสได้ไปสัมผัส
ครับพี่
ผมเป็นผู้บุกเบิกทำมิวสิกวิดีโอลูกทุ่งยุคแรกๆมันทุกค่ายของลูกทุ่งก็เลยแบบว่าทำกับผมก็เลยคิดว่าผมอยากต่อยอดตรงนี้ก็เลย
อ๋อ อ๋อ
ลูกทุ่งเขามีเสน่ห์นะเขามีความจริงใจนะเราก็พัฒนาว่าลูกทุ่ง
เออ พี่ก็เลยเข้าวงการลูกทุ่งเลย
ก็เป็นนายกสมาคมนักเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทยมา
อ๋อแต่หัวใจนี่ยัง
3-4 สมัย
มีร็อกเกอร์อยู่ในใจอยู่
ผม ว่าดนตรีทุกชนิดมันพวกเดียวกันน่ะ
ครับพี่
มันก็เครื่องดนตรีเหมือนกันนี่
อืม
ใช่ว่าลูกทุ่งเขาจะใช้เครื่องดนตรีไม่ได้ใช้กีตาร์เขาใช้เหมือนกันใช้กลองชุดเดียวกันนี่แหละ
เออเขาก็ใช้กีตาร์เหมือนกันใช่ไหม ครับพี่อ๋อ
ใช่ไหมแล้วพวกพี่ๆที่เล่นร็อกก็หลายคนก็ชอบเพลงลูกทุ่งนะ
ครับพี่
<laughs> ผมก็ชอบนะผมก็เลยแบบว่ามาในขณะเดียวกันเนี่ยฮะเราก็ได้มีโอกาส ได้มาดูแลพี่แหลมบริษัทเป็นผู้จัดการพี่แหลม
อ๋อโอเคเลย
ในช่วง10 กว่าปีที่ผ่านมาครับ
ครับ พี่ก็เลย ก็จัดงาน20เรียกว่าถือว่าเป็นวันเกิดด้วย
วันนี้เป็นวันที่เราต้องจัดงานกันเป็นประจำอยู่แล้ว
ต้องจัด วันคนพันร็อก
ซึ่งวันนี้น่าเสียดายพี่ชออ้นติดงานนะพี่ชออ้นกับพี่แอดคาราบาวก็เลยรวมตัวกันไปจัดวันที่5
อืม อ๋อครับ อ๋อ
กันยา
อ๋อ5 กันยาอีก
จะอีกอันหนึ่งก็เป็นสายเพื่อชีวิต
โอเค เพื่อชีวิตอ๋อ
เพื่อชีวิตก็มีพี่แอดคาราบาวพร้อมวงเต็มวงพงศิษฐ์คัมภีร์เต็มวงพ้งเทพเต็มวง
อ่า โอ โอ้โห
ทอมดันดีไข่มาริโฮน่า
โอ้โห โอ้โห
ชออ้นโอ้โห
สุดยอด
เกือบออกอากาศไม่ได้แล้ว5 กันยา
5 กันยายน
5 ธันวาเงินหมดแล้ว
5 กันยานะครับก็เจอกันได้สำหรับคนที่รักเพลงเพื่อชีวิต
โรงเบียร์เยอรมันตะวันแดงสาขาแจ้งวัฒนะ
นะ โอเค
นะครับเต็มสูบเต็มสูบทั้งคืน
เรียกว่าเต็มสูบเต็มสูบทั้งคืน
ผมก็ไปอีกเหมือนกัน
อ๋อเจอพี่นกอีกเอาว่าวันนี้นะครับอยากให้พี่นกนะครับเชิญชวนคนที่ คนรักเพลงร็อก แล้วก็คนคิดว่า อยากจะให้เพลงร็อกนี่อยู่กับประเทศไทยเป็นนานๆ เชิญครับพี่
ผมว่าดนตรี ไม่มีแบ่งพรรคแบ่งพวกดนตรีเป็น ภาษาสากล สังเกตไหมฮะ ฝรั่งก็รับรู้ความรู้สึกจากบทเพลงแบบคนไทยได้คนไทยเองก็สามารถรับรู้เพลงสากลได้เช่นเดียวกันครับคนไทยก็มีเพลงของเราเองเป็นเพลงไทยทั้งสากล ทั้งไทยลูกทุ่ง แต่ทุกอย่างคือดนตรีครับมันเป็นภาษาสากลที่เราทุกคนรักกันวันนี้ วงการสายล็อกเราเรียกว่าสายดีกว่านะ เขาก็แสดงความกตัญญูกับศาสดาของเขาแหลมมอริสันด้วยการ ยกท่านเป็นอาจารย์แล้วก็ทุกคนที่มีความฝันในวันนี้ต่างมาแสดงเจตจำนงว่าเราอยากตอบแทนพระคุณไอดอลของเราหรืออาจารย์ของเราหรือพี่หรือพ่อหรือผู้ใหญ่ที่เราเคารพนี่เป็นต้นแบบอยากให้ทุกท่านมาติดตามไม่ว่าจะเป็นสื่อไหนนะฮะจะเป็น YouTube Instagram หรือสื่อใดๆก็ตามแต่ถ้าเห็นเรื่องราวเหล่านี้กดไลค์กดแชร์ จะขอบคุณทุกท่านมากนะครับนี่คือความตั้งใจของพวกเรากับงานแหลมมอริสัน Guitar King Long Life ในวันนี้ครับขอบคุณมากครับ
โอ้โห ท่านผู้ชม ผมต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับ กำลังใจดีๆนะครับพี่นกที่ดูแล อาแหลมอย่าลืมครับคืนนี้เจอกันนะครับแล้วก็มาดู การวาดลวดลาย พี่นกในสไตล์มือโซโล่กีตาร์
คุณจะไปหวัง
ผมบอกให้ว่าสำหรับขนาดผมนี่แบบว่าขนลุกอะ Steel Got the Blues อะ
อยากเข้าห้องน้ำใช่ไหม
ปวดท้อง <laughs> โอเคขอบคุณพี่นกครับผมแล้วเจอกันครับคนมันล็อกรักได้มาได้